ดาบอะไรวะกูก็โยนไปแล้วนี่หมดแล้วมีแค่นั้น
ดาบผนึกแห่งแสง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หลอดอาหารแม่งลดไป2หลอดแล้วฮะ เลือดลดไปครึ่งกว่าไอ้เหี้ยเหลือ โอเคกูเลือดกูเหลือ2ดวงครึ่ง
เสียงแหบ
อายุวันโนสุขังพลัง
ทุกครั้งพลังขึ้นเตา
อยากได้ทอสเทม
ฉันน่ะไม่เหมือนพวกแกะหรอกนะ
มีไม้ปะ
เหลือแค่7 อันแค่นี้
อ่อนแอและอยู่เป็นฝูง
ไม่อยู่แล้วปะวะ
เฮ้ยมากันหมดแล้วเนี่ยมาตามกูมา
แป๊บนึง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 
อะไรกัน
เหี้ยปั๊บ
อ่ะ
ไหน
ไอ้ก๊อฟอ่ะ
โอ้ย
โอ้
เดินมา
โอ้ยมีเลือดขึ้นหน้าด้วยเอ้ย
มึงจะได้เห็นไอเทมแล้วไอ้สัส
จริงจริงนิสัยไม่ดีเลย
มาดิมา
ช่วยด้วยครับผมโดนละแก
เอาไปเลยครับเอาไปตี
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย ได้เลย
โอ้โห
ไอ้
โคตรเหี้ยเลย
เหี้ย
กูจัดให้ตามคำขอ
หลังภูเขาไอ้สัสอย่าแม่งก็ตายก่อนที่จะไปถึงอีก
มึงก็ทีพีไปดิโอ้ยเฮียหลอดอาหารลด
ไม่เอา
เพิ่งรู้อะ
ผมต้องแบบใช้ความยากลำบาก
หลอดอาหารแม่งลดไป2หลอดแล้วฮะ เลือดลดไปครึ่งกว่าไอ้เฮียเหลือ โอเคกูเลือดกูเหลือ2ดวงครึ่ง
เอาอาหารไปเอาไป
เหี้ยแม่ยังไม่ทันไปไหนเลยจะตายห่าแล้ว
save เลยกด save ไอ้ที่อย่าก็ได้
save แล้ว save แล้ว save แล้ว
จะไม่ save
ไป save เนี่ยเตียงเมียนเดียวเลย
ช่วยด้วยผมโดนรังแก
นอนเตียงเดียวกันหมดเลย
เฮลวี โอ้ดูดี
อะไร
ดูดิมิวมีคนชอบทำร้ายกูอะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยโทษทุกคน
เอ้ยเดี๋ยวมึงเจอ
เฮ้ยมึงไม่อัดคลิปแล้วใช่ป่ะเออกูจะได้ไปแล้ว
อัดอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
อัดอยู่ไอ้เหี้ย
อัดมึงอ่ะ
อัดหน้ามึงอะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย คลิป
เอาละ
นี้ถ่ายวันที่เท่าไหร่นะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ9ป่ะ
วันนี้วันที่32
เดือน
13
เดือนกุมภาพันธ์
14 อ๋อนึกว่าเดือน14
วันนี้วันลอยกระทง
เดือนมกราพันธ์
มันเป็นเดือน12กะลองกองแปงกะลังปองปัง
เล่นเหี้ยอะไรกันนะ
อู้รับไม่ได้เหรอมันยาว
ใครอะไรวะ
ไม่รู้เลย
อุ้ย ไม่เอาไม่เขาไม่นั่นกัน
อ๋อไม่ได้ใช่ปะ
ใครเขาเล่นกับแฟนกันไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูปั่นหมดนะกูปั่นหมดนะ
อ๋อก็มาปั่นมาดิ
วันไอ้รอบที่แล้วไม่ใช่คนนี้นี่
อ๋อได้ดิเอาเลยรอบก่อนไม่ใช่คนนี้รอบก่อนคนที่143ไง
ใช่ อันนี้132
ใช่
ย้อนไงไอ้เหี้ย
ย้อนไกลหน่อย บาท10 บาทใครจะเล่น
มันต้องให้ทั่วถึงไงแล้ว setting
เราจะไม่เอ็กซเรย์กันนะครับ
แม่งกูได้อันเดียวไอ้เหี้ย
จริงอย่าใช้นะเอ็กซเรย์ลงแป๊บ
ไอ้เหี้ย
เว้ยกู
<laughs> รอบก่อนกู
ไม่ต้องลงเพราะว่ากูมีอยู่แล้ว
<laughs> ช่วงโคตรเหี้ยเลยเฮ้ยกูอยากไอ้นั่นอ่ะกูยังไม่ได้ลงไอ้นี่เลยจะว่าจะลงไ
ไม่ได้ลงไอ้นั่น
อ้นั่นใช่ไอ้นั่น
น่ะ
อะไรเหรอวะ
เออเหี้ยมีคนไม่เอาเหล็กไอ้เหี้ย
ส่วนกูไม่เอาถ่าน
เธอเหนื่อยไหม ที่ทนกับคนไม่เอาทาน
หาอยู่เนี่ย
คนเราจะไม่เล่นแบบง่ายๆครับ
แล้วทิ้งกูไว้คนเดียว แล้วเพิ่ง
อยู่ไหน
มาบอกกูว่าเล่น hard
มึงอยู่ไหน
<laughs>
กูอยู่บนชายเขา
เอาไง
นอนเลยไอ้เหี้ย
ตายหมดเลย
ใครใครก็ได้ใครก็ได้นอนหน่อยเถอะไอ้เหี้ยขอร้อง
creeper เกิดด้วยนะ กูอยากเข้าไปนอนก็ได้
ไปอยู่ข้างบนนอนหน่อยครับ
กูเองอะ
เอามึงตายเหรอ
เดี๋ยวกูตาย
<laughs> กูยึด
เฮ้ย
กูยึดหมดแล้ว
เฮ้ยกูเจอ
แต่โคตรไอ้เหี้ย
เต็มเลย กูเจอเต็มเลย
เหี้ยที่คุณเหล็กไอ้สัตว์ที่คุณเหล็กเต็มเลยเหี้ย
เฮ้ย emerald
คุณเหล็กใคร
เอามาทำเหี้ยอะไรตอนเนี้ย หอยเข็ม
มาขอคืนมาขอของคืนครับ
อะไรครับไม่มีนะ <laughs> ไอ้เหี้ยเหี้ย creeper
Creeper
creeper ระเบิดทีเดียวเหลือสองหัวใจโคตรแรงเออมีอะไรบ้างวะไอ้เหี้ยทำไม่ได้อะ
มันดาบด้วยดาบด้วย
ดาบอะไรวะกูก็โยนไปแล้วนี่หมดแล้วมีแค่นั้น
ดาบผนึกแห่งแสง
หมดแล้ว
หมดแล้ว หล่นไปข้างล่างวะ
อ้าว ไม่นะกูไม่ได้ลำดาบเลย
คางูราแดน
ปันปันปันกะหรี่ปั๊บกระบวนท่าที่หนึ่ง ไส้ถั่วแดง
ฮะ
สักพักเป็นปานเจลาแล้วไอ้เหี้ย
ปันเจลาซาลีนาคนสี
เสียงแหบ
อายุวันโนสุขังพลัง
ทุกครั้งพลังขึ้นเต่า
<laughs>
ยาอ่อนเลย
เอาแม่งหมดอะ
พูดเป็นยาอ่อนเลยเฮ้ยเจ็บสุดกูว่าเซิร์ฟปิงปะ รู้สึก
ปิ้งเหรอ
ไม่ปิ่งนะ
ไม่รู้อะกูรู้สึก
จริงจริง
ไอ้เหี้ย
ว่าที่
มันรู้สึกปิงปิงอะ
มันเป็นที่คอมันเป็นที่เน็ตมึงป่ะ
เฮ้ยเน็ตกูดีเน็ตให้ฉันเอาไว้
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพูดไม่ได้พูด อุ้ยนั่นไหลอยู่ในกูคลิปร้อยแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ตอนแรกไอเทมเป็นเสี่ยงไงแต่ตอนนี้ไอเทมจนนี้กินแกบ
ทุกวันนี้กูว่าจนแล้วเนี่ย
เฮ้ย มีงานกินการทำอ่ะจะจนได้ไง
กูอยากรู้ไอ้ที่โล่งๆนี่เราจะทำอะไรดีวะเนี่ย
กูจะรู้มึงไหมมึงอยากทำอะไรมึงก็ทำดิ
เห็นแม่งขุดแล้วกูก็ไม่รู้จะทำอะไรอะโล่ง
ไม่เป็นไรไม่มีที่อยู่ไม่มีใครทำอะไรเดี๋ยวกูนอนเอง
ตอนนี้เหมือนกู
ๆยังไงพวกมึงก็นอนอยู่ข้างนอกกันอยู่แล้วอะ
ตอนนี้เหมือนกูเล่น single player แล้วแต่กูคอเล่นกับพวกมึงเฉยๆ
แล้วมึงอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือน
ฮะ กูเป็นหมาป่าเดียวดายอยู่บนภูเขา
อยู่ในใจ
อยากได้ทอสเทม
ฉันน่ะไม่เหมือนพวกแกะหรอกนะ
มีไม้ปะ
กูเหลือแค่เจ็ดอันนะเหี้ย
อ่อนแอและอยู่เป็นฝูง
ไม้พอไงไอ้เหี้ย
ก็ ไอเทมมันมีคู่ขาใหม่แล้วไง
อ๋อใครวะ
เอาไม่รู้
เอาไอ้เหี้ย
กูจะรู้ไหมล่ะ
นี่คุณให้ข้อมูลเท็จแล้วเนี่ย
ต้องรอเขาบอกก่อน
อ๋อใครครับใครครับไหนลองพูดสิ
ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำ
ประยุทธ์ประยุทธ์เลยคือเขาขยันมาก
ฮะ เฮ้ย
ไอ้ก๊อฟบ่นแน่เลยไอ้
เฮ้ย
เวลาเขาไม่มี
เหี้ยบอกว่า พวกมึงเล่นก่อนแล้วไม่บอก
อำนาจละ
ไม่มีอำนาจแล้ว
เขาไม่มีอำนาจละมัน
ตอน พูดเหมือนตอนเขามีเราปล่อยว่าเราพูดไม่เล่นไหนเหี้ย
คืออะไร
ก็เล่นกันตลอดนั่นแหละ ก็เล่นกันมาอยู่ตลอดอ่ะ
<laughs> แล้วจะอุ้ยทำเหี้ยอะไร
อุ้ยมันดูมีอะไรเป็นงั้นแหละ
เออเออเพื่อนกูมา
กูเหนื่อยใจว่ะไอ้เหี้ย <laughs>
ไอพวกเด็กกระโปรงยังไม่จับทหารนะไอพวกเด็กกระโปรงอ่ะ
จับแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยอ๋อมีคนจับแล้วนี่ว่า
เออผมจับแล้วผมจับแล้ว
แต่ มันมีคนที่ยังไม่จับนะ
ทุกคน
<laughs>
ใครวะ
ใครวะ
ไอเทมก็ยังปะหรือจับแล้ว
ยัง ยัง
ยังกูก็ยัง
กู
ไอเทมแตก <laughs>
ถึงบอกไง
เหี้ยฝากในค่ายอร่อยไหมเหี้ย
มึงถามรีวิวจากเพื่อนมึงดิ
ไอ้ก๊อฟไง
เพื่อนมึงที่หายไปอ่ะ
ไอ้ก๊อฟมันไปไหนวะไอ้หายไปไหนอะ
มัน
ไอ้เพื่อนมาคมมันไม่อยู่อะ
จริงไอ้วันไหนเพื่อนไม่ว่างอะเสือกอยู่ดีนะ
ตอนนี้โดนเรียกกลับเข้ากรมแล้ว
อย่าง
อ๋อ
มันเพิ่งออกมาไอ้เหี้ยมันจะโดนแล้ว
อ๋ออ๋อ
กูไม่ให้วันหยุดเลย
ไม่ออกมากลับไป
เพิ่งออกมา
ไม่ให้วันหยุดเลย
ไอ้มึงใช้คำว่าเพิ่งออกมาบางทีมันก็ฟังดูเหมือนแบบมันติดคุกมานะ
เหรอ
มันเหมือนอยู่ในคุกมากกว่าอยู่ในค่ายนะ
เออ ทหารไม่ใช่คุกเหรอวะ
ก็
มึงบอกเพิ่งออกมาแล้วเหี้ยแม่งกลับเข้าไปใหม่เหี้ยมาก
ว่าแต่เมื่อไหร่มึงจะกลับมาเนี่ยไอ้เหี้ย
กูกำลังหา
เดี๋ยวกูเอาท็อตไปบ้าง
ไม่กูหมายถึงไอ้มิวอะ
ไอ้พวก ไอ้พวกเล่น Bedrock อ่ะ
อ๋อ
ไอ้พวกเล่น Bedrock กากๆอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยโดนทัวร์ลงแน่สัตว์
เออจริง
เขาจะบอกว่าจาว่าพวกมึงก็เล่นเล่นใน Bedrock ได้ไอ้เหี้ย
มึงดังแล้วมึงกลางเลยโว้ย
มึงอย่าว่ามันนะเว้ยมึงดูเน็ตมันก่อนไอ้เหี้ย
เน็ตมันแรงมันแรงสุดเลยช่วย
ทำไมวะเฮ้ยเน็ตแรงสุดว่ะ ไอสัตว์ขีดเดียวอะนะ เนี่ยกูเพิ่งมาเนี่ยพวกมึงสร้างเป็นสร้างอาณานิคมเสร็จหมดแล้วเนี่ย กูไม่รู้จะทำเหี้ยอะไรแล้วกูเลยต้องปลีกวิเวกออกมาอยู่คนเดียว
กูเป็นหมาป่าเดียวดายอะ
เพราะกู
ไหนไหนร้องเพลงดิร้องเพลงดิร้อง
เป็นหมาป่าเดียวดายอะไรวะ
ไม่รู้ว่า
กูเป็นหมาป่าเดียวดายอะไรสักอย่าง แค่กูก็ลืมแล้ว
อ้าว
ตอนนี้กูเป้ง
อะไรเนี่ยแม่งไม่รู้ไอ้เหี้ย
เอ้า
เหี้ยไม่โคตรหลอนหูเลยสัตว์มันคือเพลงของอะไรนะ
มันเป็นของมารูนไฟ
วงอะไรวะ เออมารูนไฟ
มันมีเด็กมันมีคนเอามันมีคนเอามาแปล
อย่างเหี้ยเลยแบบ คือตอนได้ยินรอบแรกกูไอ้เหี้ยเพลงมันเหี้ยวะมันร้องซะกูนึกไม่ออกแล้วเพลงเหี้ยอะไรเออเนี่ยมาตกปลากูเนี่ย
สรุปมึงจะเล่นอะไรกันก่อน
ก็เล่นอันนี้แหละเหี้ยกูรอ
Minecraft ก็มีตกปลา
เออมึงนั่งตกไปดิ
มันไม่มีระบบตกมันไม่มีระบบตกปลาแบบไอ้นั้นน่ะ
ริมตลิ่งมึงอะ ตกปลาทีดีอะนะ
น้ำบล็อกเดียวก็ตกได้ไอ้เหี้ย
เออ
โอ้โห ครึ่งบอกก็ตกได้เลยไอ้เหี้ย
สมจริงสัสๆอะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> คนบุรีอ่ะ ไหน
ตอนนี้ผมกำลังเอ็กซเรย์หาบางอย่างอยู่
เอาไหนเอาเฮียมึงพูดคนแรกไม่ใช่ว่าห้ามเอ็กซเรย์แล้วเซตปิ้ง
เราจะไม่เอ็กซเรย์กันนะครับ
เราจะไม่เอ็กซเรย์กันนะครับ
ไอ้เหี้ย มันเป็นคนพูดอ่ะเหี้ย
ก็ใช้หมดอยู่ดีอะไรเหี้ย
ไม่ตอนแรกจะใช้เว้ยแต่กูยังไม่ได้ลงกูขี้เกียจไปเอามากูเลยไม่เล่นไม่ใช้แม่งอะ
ไม่กูไม่เคยลบออกไปอยู่แล้ว
ของมันต้องมีใช่ปะ
เอากลับมาแล้วเหรอ
ฮะ กูไม่เคยไปไหนอยู่แล้ว
ไปไหน ใกล้เคียแล้วไอ้สัตว์หายไปตายเหรอ
ฮะ
มันไปฟาร์มไม้ฟาร์มของมาบ้านเราขาดแคลนไม้
อ๋อนึกว่าตาย
ถ้าตายก็ต้องขึ้นแล้วดิ
เออ ก็ไม่ตายไง
ใช่ไม่ตาย ยังหายใจได้
ไม่ตายแต่ของหายไปได้หมด เอากูรอฟังคำตอบเนี่ยไอ้เหี้ย
คำตอบเหรอวะ
กูเงียบเพราะว่ากูไอ้นี่อยู่กำลังทำ
เหี้ยอยู่ๆก็ dead air
ฟาร์ม
ไม่เม
เหี้ยื่
อกี้พอกูเล่นแล้วเงียบกันหมดเลย กูเลยเอ้าเงียบไหมวะ
อ๋อเหรอ
กูทำอะไรผิด
กูจะไปไอ้นี่กูไปโลกกว้างเดี๋ยวอะไร
อยู่ดีๆก็หาย
ไลน์ไม่ตอบ
ครับเรือแป๊บนึง ครับเรือก่อนเอาไม้ไปด้วยสักนิดนึงแล้วก็อาหาร
ทำยังไงให้ skeleton มันขึ้นไปทีเดียววะ
ถ้า spawn อยู่เหรอ
เออ
เจอ spawn แล้วเหรอ
ทำไม
เจอแล้วไง
เจอตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอเห็นมันพูดอยู่
กูก็บอกอยู่ว่ากูเจอ
ไม่กูเพิ่งมา
อ๋อ
ปรับตัวไม่ทัน
เอาช่องมึงยังมีอัปเดตอยู่เหรอ ไม่เห็นเลย
<laughs> ด่ากว่าเดิม เฮ้ยด่าจริงเหี้ย
เหี้ย
เฮ้ยผมก็ทำอยู่เออก็แค่มีอัดไว้บ้างแต่ก็ไม่ได้ตัดไม่ได้ลง โอ้เดือนละสองอย่างนั้นมึงมีอะกูเนี่ยไอ้เหี้ยปีละคลิปไปสัตว์ ไม่ก็เดี๋ยวมีก็มีไว้ไลฟ์
ไอ้เหี้ยกูตกใจ
เดี๋ยว
ไลฟ์อยู่เออ
อยู่ๆก็มาตีแหละ
ว่าแต่ทางกลับบ้านอยู่ไหนนะ
ได้เข้าใจครับ
วิ เตอร์เต็มเลยนี่หว่า
เนี่ยแบบ เอ้ยไม่ไหวแล้ว หลงทาง
ชึบขโมยไม้พวกนึงไอ้ขโมยหิน
มิว
ฮะ
แย่ว่ะ
กูมันแย่อยู่ละ
รับไม่ได้ครับ
กูมันคนไม่ดีอยู่แล้ว
โอ้โห
เชื่อครับไม่โม
ไม่ได้อะ คือแบบผมเป็นคนดีเกินนะผมรับคนอย่างนี้ไม่ได้เลย
เร็วอะ
มี
เดี๋ยว
ไม้เพื่อพลิกไปกูจะเตะ
มึงก็อยู่ในกล่องไม่ใช่เหรอว่าไม้อะ
กูทางไหนวะ
วิเอสกิโม เอสกิโมมังกี้
เนี่ย เฮียกูเจอถ้ำมังกร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าวเรียบร้อยเป็นคนตายเพราะโกเลม
ขวิดเลยเหี้ยโดนควายขวิด
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
โดนอะไรอ่ะไปทำอะไรอ่ะไปทำอะไรมา
อุ้ย
ไอ้หนุ่มไปทำอะไรไอ้หนุ่ม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอยู่ดีมัน ผมอยู่ผมอยู่ดีมังกี้
เนี่ย
มังกี้
โอ้โหแล้วกูไม่ได้เก็บอะไร ไม่ได้เก็บอะไรไว้ในกล่องเลย อยู่ในตัวทุกอย่าง
อยากเจอแบบว่า มังกร ทะเลอะไรอย่างงี้ครับอยากให้ Minecraft เพิ่มมังกรในทะเลครับแบบ monster ในทะเลเยอะ
ทุกวันนี้ก็มี
กูอยากให้มันเพิ่มไว้เนี่ยเนื้อปูกับเนื้อปลาหมึก
ๆเอออันนี้น่าสนนะเฮียไม่เพิ่มมาสักที
ปลาหมึกแม่งอยู่มาตั้งแต่เวอร์ชันแรกทุกวันนี้ยังไม่มีเนื้อเลย
ยังไม่ประโยชน์พูดงี้เดี๋ยวา
เออ เนื้อค้างคาวยังไม่มีเลยเหี้ย
เออข้างข้าวไม่ drop อะไรด้วยอยู่มาตั้งแต่ซีซั่นแรก
แม่ง รออยู่เนี่ย ของกินเพิ่มมาใหม่สักทีเถอะ
เนี่ยแดกเข้าไปก็ติดสถานะไอ้นั่น
สถานะอะไร
ไอ้นั่นไงนั่นพูดไม่ได้ไอ้เหี้ยกูว่ามันไม่น่าพูดได้ปะเดี๋ยวจะเป็นเอ้ยเดี๋ยว
ไอ้นั่นนะ
YouTube แม่งเล่นไป
ไอ้นั่นคืออะไรวะ
ไอ้นั่นไงปีสอง
อันไหนอะ
ปีที่แล้วอะที่เราต้องกักตัว
อ๋อ ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวนี้ระบบมันไม่ขึ้นแล้ว
กูแล้วงานนะ
ใช่เหรอแกอะไรใช่ปะเขาเปลี่ยนแล้วเนาะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ชัวร์นะ
คุณมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม
ไหนมึง ไหนมึงลองพูดสิ
ถ้า
เป็นคำตอบแทนกูเลย
อีโบลา
มึงขุดเลยมึงขุดตามหลังขึ้นมาสัตว์ไม่ใช่ทุบออก หรือว่ากูต้องขุดลงวะ
เนี่ย
เฮ้ยมีใครตามกูมา
ตรงนี้แน่เลยตรงนี้ทาง
อุ้ย
โอ้ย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 
เข้ามาในถิ่นของฉันแล้ว
ผมโดนรังแกครับ
มึงไม่ทำคลิป inventory เหรอวะ
นั่นดิ
ไม่ไม่เอาเดี๋ยวมันเฟื่องฟูเกิน
โอ้โห
ให้กูเก็บรักษาของไว้ได้บ้างเถอะ
เฟื่องฟูเกินก็มา
<laughs>
<laughs>
มึงก็ขับ ender chest ดิไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยสัตว์เดนเดอร์เชสอะ
จบ การต่อสู้ได้จบลงแล้ว
แย่ รับไม่ได้อะ ผมรับไม่ได้
โดยที่กูไม่เสียเลือดเลยแม้แต่หยดเดียว
เออเสียไงไอ้เหี้ยตีไม่ได้ รับไม่ได้
ตอนนี้พวกมึงทำอะไรกัน
ไม่ได้วิ่ง ปวดในมิวอยู่
ทำตัวและสไลด์เอ้ยแล้วมึงเอาของกูไปหมดเลย
เยลลู
รู้รู้จักว่าเอารูดอะไอ้เหี้ยรูดอะเหนื่อยใจไว้เยอะ เหี้ยปวดหัว
เฮ้ยใครอะ
ใครอันนี้คืออะไรวะ
ใครเข้ามา อ๋อข้าว
ข้าวคือหิว
ไม่ใช่
สั่งไว้
สั่งเลย
สั่งข้าว
อยากจะเล่นอีก
<laughs>
สารเลว
เฮ้ยเหล็กไม่มีเลยเหรอ
หมดแล้วกูพกไปด้วยเมื่อกี้แล้วกูก็ตายอะ
อ้าว ถ้าเหล็กไม่มีกูเอาเพชรไปเลยนั่นเนี่ย
<laughs>
ตัด
โอ้โห เอารวยจังเลยพอมันเล่นไปสักพักกันแล้ว
กูต้อง กูว่ากูขึ้นไปเอาบล็อกดินดีกว่าไอ้เหี้ย
พี่คิดไม่ออกว่าทำอะไรดี
ไอ้เหี้ย มึงจะอุดบล็อกทำไม เอาดีครับฟาร์ม skeleton ใกล้จะเสร็จแล้ว
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวนะ
ดี
เหี้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มิวคือไอ้เหี้ยนี่คืออะไรเนี่ยมิว
ฮะ
หึ
ไหน
ปวดหัวมึงเนี่ย
อะไรวะ
เห็นมันแล้วสองก้อนนี่คือเหี้ยอะไรเนี่ยมาไงเนี่ย
เอาข้างบนเหรอ
เออ
ก็ถึงบอกไงมันตรงนี้มันมี ตรงข้างล่าง
ไม่ก็
ข้างหน้านู้นมี
ไม่กูคิดว่ามันอยู่ใต้ดินกันไงอยู่ข้างบนเนี่ยแหละ
พวกมึงอยู่ไหนกันวะ อยู่ข้างบนเหรอ
เออเนี่ยเทมไปที่คุณเหล็กว่าขุดดิไปที่คุณเหล็กว่ามันที่ขุด
อนาคตจะมีฟาร์มเหล็กอยู่บนนี้แน่นอน
เฮ้ยก็ได้ golem ตัวหนึ่งแล้วนะ golem ตัวหนึ่งก็ได้เหล็กสามก้อนแล้ว
บางทีมันชอบ drop ก้อนเดียวดิ
มันกวนตีนนั่นแหละนี่ไงเทมขุดไปละ เนี่ยให้ผมมี emerald ครับผมจะเอาเงินฟาดหัวอีก ไม่ดิบนเขามันกี่วะก็ตกอยู่ดีเปล่า
ไม่
ไม่มันไม่ตกหิมะมันไม่ตกไอ้ตรงที่มันเป็นหินล้วนอ่ะ
วะ มันต้องไปโอมอื่นไอ้เหี้ยมึงก็ซวยถ้าเกิดไปโอมว่าไป
ไม่ทำไมไม่ทำใต้น้ำอ่ะ
เออไม่
ทำยังไงวะใต้น้ำฟาร์มเหล็ก
work ไม่ work เหี้ยไม่ work
เอาฟาร์มเหล็กก็ทำได้นี่